ทุกคนไปไปโอดิโอสวยมาก <laughs> ไม่รู้ผมชอบไปไปโอดิโอแต่งตัวสไตล์นี้แล้วใส่กางเกงอันเนี้ย คือแบบนี้เป็นผู้จัดเขาแบบ request ให้พี่เบสแต่งให้น้องนะ เอ็นดู หุ่นดีค่ะแม่อุ้มไม่ใช่หุ่นดีค่ะลูกสาวแม่ คือแบบ น้องก็ไม่ค่อยกล้าหรอก น้องก็แบบอายๆไม่ค่อยกล้าถอดแต่มันมันร้อนไง คือแบบเอ็นดู สวย สวยมาก ไปสวยอะทุกคนหุ่นดีจ้า แต่ผอมมากผอมจริงๆ น้องผอมจริงๆ แล้วใดๆสไตล์นี้แหละ นุกปายเวลาอยู่ด้วยกันก็จะประมาณเนี้ย เล่นจ้า เพลงไม่ค่อยจะร้อง <laughs> แล้ววันนี้มีความรู้สึกมันเร็วมากอะทุกคน คอนมันจบเร็วมากอะไรอย่างเงี้ย เราดูเขาเพลินอะ ดูเขาเล่นกันคุยกันเพลินอะจนคอนมันจบ เฮ้ยทำไมมันเร็วจังอะไรอย่างเงี้ย พอดูไปอีกที อ้าว เพลงสุดท้ายแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย มันน่ารักมาก แล้วความแบบเอาใจกัน ความหยอกกัน ความเล่นกัน มันน่ารักไปหมดน่ะ ทั้งนุกทั้งปายอะ น่ารักไปหมด คือแบบ เนาะ <laughs> รักเขาไง เอ็นดู ธนดลก็แบบ อืม นางก็หล่อ ไปไปโอริโอก็สวย หุ่นดีจ้า หุ่นดีจ้า ลูกสาวแม่ หุ่นดีลูก <laughs> เดี๋ยวน้องแบบ เออเท่ ไปไปโอริโอเท่มาก
ร้อนมาก ขอประกาศเด้อ
ประกาศแบบอะไรนะ
ประกาศแบบมัคคทายกที่อยู่ในวัด
ขอประกาศเด้อประกาศ ฮอนด้า เจ็ดกพ สี่ห้าแปดหนึ่ง ขยัดรถน้ำเด้ อย่ำนี่นาวัดมันเต็มแล้ว เจ้าวาดเชียวรถออก ออกไปหา สวดงานศพ
เอา ประกาศแบบ แบบรถที่ ที่จะมาซื้อหมาแลกครัว
หมาแหลกคุคุแหลกหมา หมาแหลกคุคุแหลกหมาเขาบ่หอดจอดบ่ถึงกวักมือเอิญกวักมือเอิญกันได้เด้อพี่น้องเด้อ ฮอนด้าเจ็ดกพชีห้าแปดหนึ่งนี่คือรถหมาแหลกคุ ผู้ใดอยากได้คุ ผู้ใดอยากได้คุไหมตั้งไหม
ไปขยับรถ
มาขยับรถให้นะเด้อ
คันบอกขยับรถฮะ อ่าตามคำเรียกร้องครับหน้าเวทีขอให้ร้องลิเกขึ้นมาเมื่อกี้ครับป่ะ
ประกาศแบบลิเก ฮอนด้าเจ็ดกฟ ท่านตำรวจไม่รอเอารถไปโรงพักแล้ว ช่วยขยับรถหน่อยได้ไหม เพราะใครๆเขาจะเข้ามาดูนุกปายฮอนด้าเจ็ดกฟสี่ห้าแปดหนึ่งขยับรถด้วยออกไปเดี๋ยวนี้เลย เตรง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  ข้าน้อยมีนามว่านุกธนดล ได้ออกมาจากจังหวัดขอนแก่นตั้งแต่เช้า แต่ไม่น่าเชื่อรถติดนั้นมาไม่ทัน มันจึงทำให้ข้าไม่ได้มาสู้รบเคียงบ่าเคียงไรกับเจ้า
เอาแบบฮิปฮอปฮิปฮอปสิฮิปฮอป
มึงคิดว่ากูเป็น Google หรือไงเนี่ยโย โย โย เย่ เย่อ้าวอ้าว อ้าว อ้าว ว้าว seven yo seventy one seventy two seventy three I am goodbye
โย โย
so not I am no school I am twenty no mobile yes okay Honda Honda เจ็ดกพสี่ เดี๋ยวเดี๋ยว กูไปหลงอันนั้นกูไปเบิ้งอันนั้น เอ๊แปดแปดแปดสี่ห้าหนึ่งเห็นไหม ที่มันเป็นโฆษณาเขาไปใน Google ใครเขาปะ ใครพิมพ์เขาไปใน Google ปะ เอ๊แปดแปดแปดสี่ห้าหนึ่งเห็นไหม เคยเบิ้งเอวี่ปะเอวี่อ่ะ
เอเอวี่คืออย่าง
บอกว่าได้ดอก แต่ว่าเคยพิมพ์เข้าไปว่าใน Google ดูหนังเอวีจริงไหม มันจะเป็นโฆษณานี่ละ
อ่ะถ้างั้นลอง
เออเจ็ดแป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 ดสี่ห้าหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองสองแทงแบบไม่มีเสียงกันอย่างไรไหม
เอา ลองลองร้องเป็นทำนองนี้
อ่า
ประกาศประกาศเป็นทำนองนี้ปะ
ฮอนด้าแปดฮอนด้าเจ็ดก็พอเสียทุยมึงพากูเล่นยังนี่ กลัวเจ้าของรถจำแปดรอบพอละ
แล้วไปเลยมั้งเนี่ย
อ้าวไปหน่อยนะไปนะเจ้าของรถฮอนด้าเจ็ดกฟสี่ห้าแปด